สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้าวันพุธ เสียงพัดลมเด้อจ้า เปิดพัดลมใหญ่ พาเพื่อนๆ มาชมกล้วยสวยงามจ้า เครือใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งในตาสะออน ตาสะออนกล้วยนะ ยามฝนเนาะ มันเลยงาม เบิ่งแน่ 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 มันน่ะบ่ตึงเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกน้อยๆ เพิ่นสุกแล้วนะ มันน่ะบ่ลูกใหญ่นะ ลูกน้อย สุก เครือหนึ่งสุกแล้ว ยายบ่ได้ถ่ายเนาะ ต้มหมากสาลีให้หลาน ปิดไฟก่อน ต้มหมากสาลีให้หลานน้อย ข้าวโพดนะพี่น้อง ซักผ้าซักแพรได้มัน กล้วยงามงามเพื่อนๆ เอ้ย ไปเยี่ยมบ้านหมู่นะ ช่องเติบโตไวเด้อพี่น้อง ไลฟ์สดนะ บ่ไลฟ์ก็ได้ แล้วแต่หรอกวะ บ่ไลฟ์สดก็ได้ คะแนนเจ้าดุไปเยี่ยมบ้านหมู่ค่ะ ช่องเปิดการมองเห็นเลยแหละ ที่แรกยายก็บ่ได้เฮ็ดเด้ ยายขี้คร้านนะ เบิ่งซื่อๆ เบิ่งคลิปหมู่นะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจนเมื่อยนะ เบิ่งไปก็บ่มีประโยชน์อะ คันเฮาบ่เข้าไปส่องเพิ่นนะ เฮาต้องเข้าไปคอมเมนต์ไว้นะ แล้วเพิ่นก็เห็น แล้วเพิ่นก็ตอบมา แล้วก็ช่องเฮาก็เติบโตได้บาดนี้ เขาคิดว่าปฏิสัมพันธ์มันคือแบบนี้เองพี่น้อง ปฏิสัมพันธ์คือไปเยี่ยมบ้านหมู่ ไปหาหมู่ ช่องเฮาน้อย เฮาบ่ไปหาหมู่นี่ ช่องก็บ่เติบโตพี่น้อง เฮาต้องไปหาหมู่ก่อน แล้วก็หมู่มานำกัน มานำหลัง ช่องน้อยๆ อย่าคิดว่าช่องใหญ่ๆ สิมาหาเจ้านะ ถ้าเจ้าบ่ไปหาเพิ่นก่อนฮะ เห็นคลิปไผอย่าเลื่อนผ่าน เข้าไปเลย เข้าไปช่องเพิ่นนะ ไผผู้ติดตามน้อยๆ นะ บ่ได้อึดผู้ติดตามนะพี่น้อง เฮ็ดเอา เข้าไปกดเอายาย กดแล้วก็แล้วแต่เพิ่นสิติดตามมาได้บัด สิให้เพิ่นกดติดตามเฮาก่อนนะ บ่มีทางพี่น้อง เจ้าต้องไปเข้าไปถาม ก็แม่นเว้าภาษาบ้านๆ เฮาก็ไปถามเพิ่น เอ้ย วันนี้กินข้าวกับหยังน้อ เป็นจั่งใดน้อ สบายดีบ่หั้นนะ ถ้าแม่นเว้าแบบบ้านๆ ก็ได้ คันเฮายิง เอ้ย ช่องเฮาบ่เติบโตแล้ว คันเฮายิงค่ะ สิไปคนเดียวเงึกๆ นั่นบ่ได้เด้อ คลิปเรียวค่ะ ต้องไปเป็นกลุ่มเป็นหมู่ เราต้องไปชวนบ้านนั่นชวนบ้านนี่ ไปชวนหลายๆ หลังแต่ละมื้อ เฮ็ดคู่มื้อ บ่แม่นแต่เจ้าเฮ็ดผู้เดียวสิเติบโตโลด เฮ็ดมื้อเดียว ลงภาพนิ่ง แล้วก็ลงข้อความ แล้วก็ลงคลิปสั้นคลิปยาวแหละพี่น้อง คู่มื้อ ลงคู่มื้อแล้วก็ตอบคอมเมนต์ตรงที่กระดิ่งแจ้งเตือน ยายเฮ็ดมา 2 อาทิตย์ได้ป้ายเลย ได้ป้ายครีเอเตอร์มาแรงเลยได้ยาย บ่เคยได้เด้อ มีแต่ได้อันแฟนตัวยงตัวยงอยู่หั่นแหละ เพราะว่าได้แฟนตัวยงนี่ยายเบิ่งคลิปเด้ เฮาต้องคอมเมนต์ คอมเมนต์ เห็นบ่ ได้ป้ายย่องเลยเด้ยาย AI ย่องยายมาเลยเด้ แบบขยันนะ ขยันนำไปสร้างปฏิสัมพันธ์นำหมู่นะ ขยันแฮง ถ้าไผเฮ็ดคลิปอย่างเดียวบ่ไปหาหมู่นี่ เดี๋ยวเหรียญเจ้าก็ลดลง เดี๋ยวนี้เหรียญยายขึ้นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยเด้อ ขึ้นเป็นเส้นก็ดีได้ ดีกว่าบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่ขยับเลยได้เหรียญ ตื่นเช้ามาเข้าไปเบิ่งเหรียญเขาขึ้นไปเส้นเส้นเส้นอยู่เด้อ มีกำลังใจเด้อยายค่ะ ส่วนสิได้เงิน ได้เงินดุกว่านี้ ยายก็เฮ็ดคลิปบ้านๆ นี่แหละ เฮ็ดเต้นเฮ็ดตลกเพิ่นบ่เป็นเนาะ เฮ็ดเต้นเฮ็ดตลกเฮ็ดกระแดะเพิ่นมีแล้วเด้ พี่น้องเว้าขวัญนะพี่น้อง โอ้ย ยายนี่สิมากระดากระโดดได้ว่านะ ก็ยายสิบ่เฮ็ด ปกติเฮาก็หาเงินเนาะ เฮาหาเงิน เฮาเฮ็ดคลิปเป็นคอนเทนต์เฮานะ บ่น่าสิเว้ากันเด้ บ่เว้าใส่กันนะ ยายก็เลยถ่ายสวนกล้วยกับหลานไปนี่แหละ คันเฮาเต้นแหน่ ใส่กางเกงเขินๆ แหน่ก็ว่าเฮาบ่นั่นแหละ ที่จริงเฮาก็เต้นอยู่เฮือนเฮาเนาะ เฮาบ่ได้ไปเต้นกินเหล้าเมายาอยู่กลางบ้าน เต้นอยู่เฮือน เฮ็ดคลิปเฮ้ยเนาะ ไปก็เฮ็ดเบิดที่เบิดแดนเพิ่นสิ